สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับจะเป็นการสอนการรับค่าและส่งค่าจากฟังก์ชันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่ MyBlock นะครับ เหมือนที่เราจะสร้างฟังก์ชันเลยนะครับ จากนั้นไปที่ Make a Block ครับ จะเห็นได้ว่าปกติเราจะใส่ชื่อนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ แต่แต่อันนี้นะครับ เราจะสร้างและรับค่านะครับ อันแรกนะครับ number or text นะครับ คือจะเป็นการรับค่าข้อความ หรือว่าตัวเลขนะครับ ต่อมานะครับ boolean นะครับ เป็นการกำหนดพารามิเตอร์ให้รับค่าชนิด boolean นะครับ ซึ่งจะให้ค่าจริงหรือเท็จนะครับ ต่อมานะครับ add a label นะครับกำหนดให้มีข้อความปรากฏในส่วนพารามิเตอร์ ในกรณีที่ต้องการอธิบายเพิ่ม หรือเป็นคอมเมนต์นะครับ ครับผมเมื่อเรารู้ความหมายแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ไปที่ชื่อครับผม วันนี้เราจะมาทำรูปสี่เหลี่ยมกันนะครับ ให้ตั้งชื่อว่า line นะครับ จากนั้นไปอันแรกครับ number or text ครับ มันจะขึ้น number or text ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่ว่า round นะครับ จากนั้นกดโอเคครับผม เราก็จะได้หัวคำสั่งมานะครับ จากนั้นนะครับเราไปเพิ่มปากกาเข้ามาครับ ไปที่คำว่า pen down ครับ จากนั้นนะครับ ลากคำสั่งวนซ้ำออกมานะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีตรงนี้นะครับ สามารถลากออกมาได้นะครับ เราก็ลากมาใส่ตรงนี้เลยนะครับคำสั่ง move ครับ แล้วก็คำสั่งหันนะครับ ให้ปรับเป็น หนึ่งร้อย นะครับ สี่เหลี่ยมหันเป็น เก้าสิบ องศาครับ จากนั้นนะครับไปคำสั่งนะครับ เมื่อคลิกนะครับ ลากออกมา จากนั้นนะครับไปที่ปากกา ลบทั้งหมดนะครับ จากนั้นไปที่ My Box นะครับ เราจะได้คำสั่งของเรานะครับ ครับ แล้วก็จะมีที่ให้ใส่ค่าข้างหลังนะครับ เช่นนะครับ ถ้าเราใส่ไปสาม จะยังไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เพราะว่าเราเคลื่อนที่ หนึ่งร้อย แล้วก็หันลง เก้าสิบ องศานะครับ แต่ถ้าเราสั่งให้ฟังก์ชันของเรานะครับทำประมาณ สี่ รอบนะครับ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมออกมานะครับสำหรับการรับค่าและส่งค่าจากฟังก์ชันเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ